สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคน สวัสดีค่ะ อยู่กันหรือเปล่า หรือว่าเดินทางไป ต่างจังหวัดกัน ไปเดินทางค่ะขอให้ปลอดภัย นะคะ ขอให้ถึงจุดหมาย ด้วยความปลอดภัยค่ะ สวัสดีค่ะ มาทุกคนลาวพัฒนา ลาวพัฒนาออกมือนี้ สุดท้ายได้ทุกคน ไปเปิดอีกที่วันที่19นะคะ สวัสดีค่ะ ออกมือนี้มือสุดท้ายเนาะค่ะ ไปเปิดอีกที่วันที่19เมษายนนะคะ เห็นเขาเจ้าประกาศว่าจังสันเนาะ สวัสดี5คน เดินทางกันบ่กลับบ้านกลับซองกันบ่ทุกคน แม่เหมยบ่ได้ไปไสเด้อค่ะ อยู่ กรุงเทพหม่องเก่า สวัสดี6คน วันพุธพากันได้บ่ทุกคน มาคู่เลยเด่น4กับ3จอบ่เข้าทุกคน มาเด่นสองงวดแหละ วันจันทร์ก็มา95วันพุธก็มา43เนาะค่ะเนาะ กับมื้อนี้ก็รอแป๊บหนึ่ง คอมเมนต์ทักทายกันได้เด้อ อยู่ไสแน่ ได้บ่ได้กลับค่ะประสันทำงานบ่ แม่เหมยก็บ่ได้กลับคือกัน รอแบบว่าหลังสงกรานต์จั่งสิกลับคันกลับ เพราะว่า มันบ่มีรถน่ะนะบ่มีรถเจ้าของ ลูกก็ไปเฮ็ดงานพร้อม แล้วบ่ได้อยากปะลูกไว้ผู้เดียวน่ะนะ บ่แม่นผู้เดียวดอกคือว่าแบบบ่อยากปะลูกไว้นะมันก็อยู่หลายคนอยู่ดอก ถ้าไปก็คือไปนำกันจั่งซี้นะ สวัสดี36คน ทำงานอยู่ชลบุรีครับประธานโอ้ ทางผุนได้เงินดี สงกรานต์ก็ได้สองแรงสามแรงบ่ สวัสดี36คนวันพุธคนเบิ่งบักหลายหนึ่งเด้ทุกคนคนเบิ่งตั้ง1,800 1,900พุ่นนะ แต่บ่รู้ว่าเพิ่นถือกันบ่ รอแป๊บหนึ่งเด้อทุกคนมื้อนี้วันศุกร์แล้วขอให้หมาน <laughs> โอ้ได้สามแรงสี่แรงก็เป็นตาเฮ็ดอยู่ โอ้แต่มันชื่อเจ้าอ่านยาก อีหยังนี่ ไทยแลนด์อีหยังนี่ อ่านบ่ออกเจ้านายเอ้ย เขียนภาษาไทยมาให้อ่านเนี่ย เจ้าหมานบ่งวดว่างหันนี่จะได้เบิ่งบ่ จะได้เบิ่งข่อยบ่ <laughs> มันก็อยู่นำดวงคือเก่าแล้วผู้ลางอันลางเทื่อเพิ่นให้ถูกซื้อบ่ถูกก็มี อยู่นำดวงนำหยังล่ะยามถูกก็ถูกล่ะทุกคนตัวเลข สวัสดี71คนนะคะ เป็นยังไงกันบ้างได้กลับบ้านกันไหม ไม่ได้ดูครับพลาดเลยว่าซั่น บางเทื่อมันก็บ่ได้ไลฟ์เป็นเวลาเนาะทุกคนคิดอยากไลฟ์ก็ไลฟ์ มื้อนี้มาไวเด้มื้อนี้เที่ยงกว่า อะไร กินแล้วครับท่านข้าว
ขอโทษ ขอโทษลงมาช้า
ซื้อเบียร์มาสู่กินนะไปฉลองสงกรานต์ ก็เปิดบนบุหลาน สวัสดี51คนเดี๋ยวประมาณเนี่ยเดี๋ยวจะสิยกให้เบิ่งล่ะสิไลฟ์บ่นานดอกสิไลฟ์ประมาณแค่10นาที11นาทีเท่านั้นแหละ สวัสดีค่ะชมครั้งแรกค่ะค่ะ ชมครั้งแรกก็อย่าฟ้าวถ่ายครั้งแรกเด้อเพราะมันเข้าสองมันเข้าวันจันทร์กับวันพุธแล้ว <laughs> ไปอัน มื้อนี้วันหวานครับว่าซั่น ข้อยอั่นอยากหัวแบบบางคนว่าชมครั้งแรกวันชมครั้งแรกก็ตายครั้งแรกก็มีเด้ทุกคนเพราะมันเข้าสองมื้อแล้วอะนะ เออวันจันทร์มันก็เข้าวันพุธมันก็เข้าจั่งซี้นะ <laughs> รอดีครับ เดี๋ยวเด้ออีกจัก1 นาทีก่อนใจเย็นๆยกให้เบิ่งล่ะบ่แพงดอกเลขนั่น <laughs> จะได้มีเงินเที่ยวสงกรานต์เนาะจ้าเอาเบียร์จัก3 ขวดก็เอาละ บ่แน่เด้อครับเออขึ้นอยู่กับดวงกับหยังคือกันล่ะมันก็บ่จักว่ามันสิออกตัวใดดอกเลขนั่น ใช่ครับ หนูจะไปไหนเนี่ย ไปซื้อเบียร์ให้กินหน่อยดิ ซื้อขวดเดียวก็พอใส่น้ำแข็ง ไปไหน ฮะ อิหยังเกาะ โอ้จักบอกอิหยังดอกบ่ได้ยิน กำลังว่าสิอั่นเฮ็ดหน่อไม้ทุกคนนี่ ว่าสิหมกหน่อไม้สู่ลูกกินหมกอันใส่หมูอันไหม หมกใส่หมูใส่กะทิไหมทุกคนนี่ ก็เลยมาไล่ก่อนน่ะนะแบบว่าถ้าว่าเฮ็ดแล้วมันโดนจังซี่นะ สั่งกันมาใน TikTok บ่แม่นหน่อไม้ปี๊บเด้ทุกคนหน่อไม้อัน สดนี่แหละ วันไหลชลบุรีเริ่มแล้วครับว่าซั่นโอ้ยเฒ่าแล้ว มันสิเปียกบ่บุออกไปก็ได้ ทั้งเฒ่าทั้งบ่สดใส <laughs> ทั้งเฒ่าทั้งบ่สดใสบ่มีคนสาดน้ำเด้ ก็จะว่าอีเฒ่าออกมาหยังอีเฒ่าก็สิว่าแหล้ว <laughs> ก็สิว่าอีเฒ่าเลี้ยงหลานอยู่บ้านแต่ว่าอีเฒ่าออกมาหยังเนี่ย มันอายุเท่าใดข้อยอายุ42แล้วเดะมันแบบว่า มันบ่ค่อยหาวแล้วจั่งซี้นะเออมันบ่ค่อยหาวอยากแบบว่าสิไปเล่นสาดน้ำสาดอิหยังแล้วจั่งซี้นะ คันไปบ้านนอกเราจั่งซี้ก็อย่างคือก็ไปหาแม่แค่นั้นล่ะเพราะอยู่บ้านก็มีแต่แม่ เออนั่นล่ะแล้วก็กินเบียร์เท่านั้นล่ะทุกคนเฮ็ดแนวกินสู่กันกินส่ำนั้น สิให้ไปว่าไปอั่นขี่รถให้เขาเจ้าสาดน้ำซั้นบ่มีอะนะ มันแบบว่ามันตอนมันเป็นวัยรุ่นมันก็เล่นเบิดแล้วจั่งซี้นะมันก็เลยแบบพออยู่แล้วจั่งซี้นะ บ่แน่ครับเปียกทุกคนว่าซั้น <laughs> บ่ต้องไปย่างใส่หม้องคนหลายๆเดะเนาะเออ บ่ค่อยอันนี้อันปานใดแล้วสงกรานต์แบบธรรมดาแล้วนะ แต่แบบว่าเรื่องกินเบียร์กินอิหยังจั่งซี้คือว่าก็กินอยู่เรื่อยๆจั่งซี้นะมันก็เลยบ่ได้เกิดการแบบว่าตื่นเต้นหรืออิหยังจั่งซี้นะ จั่งแม่นี่ก็เห็นกันอยู่เรื่อยอยู่จั่งซี้นะเออ มันก็เลยแบบกลายเป็นเรื่องธรรมดา บ่คือสมัยแต่ก่อนน่ะโอ๊ยปีใหม่สงกรานต์แบบตั้งหน้าตั้งตาสิกลับบ้านจั่งซี้นะ นั่นล่ะ ซุมื้อนี้อั่น ท่าแต่รถบ่ติดกับคนโล่งๆจั่งไปนะ บ่ซั้นก็คือยายลงมาจั่งซี้นะ เพราะว่าเวลาตู่ข้อยไปก็ยกไปเบิดครัวจั่งซี้นะมันหลายคนนะ ถ้ายายมายายก็มาแค่คนเดียวจั่งซี้นะก็อยู่ได้นานกว่าเวลาเราไปจั่งซี้นะ คันเราไปนี่เต็มที่ก็3-4มื้อก็ได้มาแล้ว ยกแก้วจ้าพี่สาวกำลังจัดโอ้ยกำลังให้ลูกไปซื้อให้อยู่ร้านเปิดบ่บุ ร้านค้าก็ได้ ถ้าบ่ขายก็สิได้แบบไลฟ์เสร็จได้ไปซื้อเองเพราะว่าซื้อในเซเว่นน่ะนะ อยู่นี่มีเซเว่นมีโลตัสมีบิ๊กซีเบิดเดะย่างออกไปนี่เพียบ ถ้าบ่ฮอดเวลาบางเทื่อบ่ได้กินซ้ำเขาบ่ขาย ชื่อเพชรหมอนครับคือบ่เปลี่ยนเป็นหมอนเพชร บ่เป็นหมอนเงินล้านไปโลดมันจั่งเฮง <laughs> ขอนแก่นเริ่มแล้วเด้อจ้าโอ้ขอนแก่น ข้อยบุรีรัมย์ อุ๊ยเว้าโดนแล้วทุกคนจักหมู่เจ้าท่าเบิ่งเลขแล้วเดะข้อยว่าผู้ลางคนน่ะลักด่าแล้วเดะเบิ่งอั่น ลักปล่อยแล้ว ให้ข้อยเว้าแหน่เดี๋ยวเพราะว่าข้อยไลฟ์มื้อนี้แล้วก็สิแบบ บ่ได้ไลฟ์อีกดอก จักหน่อยก็หวยไทยบัดนี้ หวยไทยก็ หวยไทยคนก็บ่ค่อยให้เลขเดะทุกคนแบบว่าอั่นได้ยินข่าวอาจารย์นอตตี้บ่ นั่นล่ะเพิ่นนั่นถูกอั่น จับนั่นนะคนก็เลยบ่ค่อยออกมาให้ตัวเลขปานใดให้เขาก็ให้อยู่ในอั่นกลุ่มของเขาจั่งซี้นะ เออนั่นล่ะ เขาเจ้าก็สิเป็นย้านย้านแหน่จั่งซี้นะแต่ว่าถ้าบ่ได้แนะนำเว็บการพนันก็บ่เป็นหยังดอกเออ ถ้าว่าให้ซื่อๆนี่ได้อยู่ เออจั่งแม่เหมยนี่แม่เหมยให้ซื่อๆนะ ไปหาหม้องซื้อเอาเองหั้นนะ นั่นล่ะมาเบิ่งเลขกันทุกคน เว้าโดนแล้ว แต่ว่าอั่นบ่น่าไปให้ตัวนี้เลยน่าสิแบบเด่นห้ายังสิดีกว่าอยู่ แต่สร้างโอ๊ยบ่แม่นเอาไปไสล่ะโอ้พี่แต่ว่าสร้างมันเถาะมันอันนี้ไปแล้วนะ ใช่เซเว่นเขาบิ๊กซีครับกินได้ทั้งคืนครับ <laughs> เขาก็ขายเป็นเวลา บางเทื่ออยากยามมื้อเช้าจั่งซี้นะ แบบเวลากินข้าวย้านข้าวติดคอจั่งซี้นะก็ไปซื้อก็บ่ได้จั่งซี้ มาค่อยๆกลับกล้องให้เบิ่งเด้อ เดี๋ยวเสียงหน่อไม้ก่อน หน่อไม้ก็สั่งเอาดอกทุกคนเอ้ย ข้าวต้มมาให้เรียบร้อย ตุนอู้ตุนบ่ได้ มันหูว่ามันมีเปิดกินหมด กินบันกินบ่เบิดก็บ่แล้วอะนะต้องหมดซะก่อน แต่ว่าแต่เวลาแม่เหมยกินแบบกินอีหลีจั่งซี้นะคันบ่กินก็บ่กินเลยนะ อ่ะ เวลากินแบบกินเป็นการเป็นงานอีหลีอะนะปานสร้างเวียกเพิ่นคันกินเบียร์ สร้างเวียกยังบ่อั่น <laughs> ยังบ่มันเท่ากินเบียร์เด้สร้างเวียกคือจั่งถูกบังคับนี่ วันที่12นั่นนะถือกันแล้วแหละบ่ที่จริงเด้ข่อยมานั่งเบิ่งทีหลังว่าข่อยคือบ่เอาเด่นหาว่าน่ะ ก็ยังสิไคกว่าอยู่เพราะว่ามื้อนี้มันวันศุกร์แหม เอาทุกคนขอให้หมานเด้อทุกคนมื้อนี้วันที่19พู้นเด้อจั่งสิได้มีหวยลาวอีกเทื่อหนึ่ง แล้วก็ หวยไทยก็วันที่16วันที่16ถือวันหยังน้อ วันอังคารบ่ อ้าวแคปเด้อพี่น้องป้องไป ขอให้มา3ตัว ตัวข่อยมักหลายสุดคือ089เด้อทุกคน เลข3ตัว089เด้อตัวข่อยมักที่สุด4ตัวข่อยมัก94เอ้ย9742อะไรลูกตังอยู่ในกระเป๋านั่นเด้ เดี๋ยวไปเบิ่งก่อน เขาสิด่าเอาล่ะเงือกงากเงือกงากอยู่ ใส่ละ4ตัวนี่เดี๋ยวข่อยมัก9742นี่เด้อทุกคน ตอนวันพุธข่อยมักอีหยังวะข่อยมัก6453เนาะ4ตัว จักก็มา43แต่วันศุกร์น่ะมันมักติดหาเด้ทุกคนศุกร์ว่างหันนี่ก็ยังออกไอ้ อันนี้วันหยังวะเดี๋ยวเบิ่งก่อน อันนี้จันทร์เอ้ยพุธจันทร์ศุกร์ ศุกร์ว่างหันออก แน่เอ้ยเนาะ แคปไปทุกคน 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10พอละอ่ะ นี่ มันหมานเลยทุกคน ผู้ใดมาบ่เห็นก็ ผู้ใดมาที่หลังก็ค่อยพิมพ์บอกก็ได้เดี๋ยวสิยกให้เบิ่งใหม่เด้อ หวยไทยหวยไทยเจ้าเห็นไปหวยไทย อยากให้เบิ่งหวยไทยนำมา หาลางคนบ่เห็น หาเฮามีโชคร่วมกันหาแบบว่า ผีอยู่มาใส่ให้มีอันโชคนำกันนั่นนะ <laughs> อันนี้เขียนพ.ศ.ผิดดอก อ่ะ อันนี้ไทยเด้อ อุ๊ยมี08นำบ่แม่นสิออก08ซะบ่หวยลาวมื้อนี้ใช้เบิ่งก่อน มันชนกันไหม เออ ชนกันกับหวยไทย08เลยแหมทุกคน กับ99เนี่ยเอ้ยจัดไปเลยเด้อนี่ ม่วนๆเด้อจ้าทุกคนนะจ๊ะนี่ทุกคนนี่มันบ่หวยไทยเนี่ยมันมี99กับ80เนี่ยมันชนกันเนี่ย เออเนี่ย มันสิมักแบบว่าบางเทื่อมันสิเอาเลขไทยแม่เหมยมาออกแต่ว่ามันชนกันเด้อนี่80แล้วก็99ว่าหั่นนี่เด้อ อ่ะพอแล้วหันมาหาข่อย ใส่เบิ่งมันชนกันอีหลีว่าเออมันชนกันอีหลีทุกคน08กับ99นั่น นั่นล่ะบางเทื่อแบบว่า ไทยก็สิมักออกตามลาวจั่งซี้นะเออ เพราะว่าข้อยซื้อข้อยเฮ็ดข้อยสิเบิ่งจั่งซี้นะว่า มันมักออกตามกันก็มีจั่งซี้นะเออ บ่เป็นหยังมันก็อยู่ในสูตรมันนั่นแหละเออหมู่เจ้ามักหมู่เจ้าก็ซื้อหมู่เจ้าบ่มักหมู่เจ้าก็ซื้อโลดห่ามันออก เพราะว่าแต่ว่ามันก็เข้ามันก็เคยมีเดะทุกคนเข้าแบบ สามครั้งเลยในอาทิตย์หนึ่งน่ะเออบ่แม่นว่าบ่เคยมีเดะมีนั่นล่ะเออ เพราะว่าข้อยซื้อ อาทิตย์หนึ่ง3ครั้งน่ะข้อยซื้อตลอด บ่เคยหยุดเลยอะนะนั่นแหละเดือนหนึ่งก็บ่เคยหยุดถ้าเขาหยุดจั่งได้หยุด คักกว่าเฮ็ดงานบริษัทข้อยสิบอกให้ <laughs> กดไลค์ให้นำแหน่เด้อสิได้มันหมานอย่าขี้ถี่หลายนิ้วโป้งนั่น จิ้มจึบซื่อๆนั่น จิ้มให้แหน่ ย้านแต่คนได้ดีหลายหมู่เจ้านี่ กดไลค์เข้าไป <laughs> มันๆจ้าเอื้อยไปจัดก่อนเงินสิเบิดก่อนจ้าไปนั่นล่ะเน้นๆ08กับ99ก็ได้99แฮ่งประหยัดบ่ได้กลับ อันนั้นสาวอันอัญชลีบ่นี่นี่ล่ะ อัญชลีบุปผาบ่ข้อยอ่านขี้เดาเอาเด้อ นั่นล่ะ99แฮ่งบ่ได้กลับใส่ไปโลด ทุ่มสุดโตไปเลย20คูณ20 40 บาทเอง เบียร์ขวดหนึ่งตั้ง60พู้น68พู้นเบียร์สิงห์นั่น แนวมันสิได้กำไรอย่าไปขี้ถี่เบียร์นั่นกินแล้วเมาเดะแต่ก็กินคือเก่า เมาบ่พออั่น ฮากออกอีกต่างหากคันกินหลายสรุปแล้วบ่ได้หยัง <laughs> จัดก่อนเงินสิเบิดก่อน แล้วไปแทงไว้อั่น แล้วก็ไปม่วนบัดนี้ม่วนแล้วก็นอนหลับตื่นมาโอ้ยถูกเลขว่าซั้นดีใจยาวฉลองต่ออีกบัดนี้ <laughs> จักนาทีแล้ว20นาทีก็สิลงแล้วสิหนีจากจ้ะละ ทั้งหวยไทยหวยลาวก็ได้แล้วเด้อ เอาทุกคน ขอให้เฮงขอให้หมานขอให้ปังขอให้ได้เงินก่อน เล่นสงกรานต์ เนาะค่ะเนาะผู้ใดเดินทางก็ขอให้เดินทางปลอดภัย ม่วนๆสนุกสนานกับครอบครัวเนาะค่ะเนาะถืกบ่ถืกก็อย่าว่ากันมื้อใหม่ยังมีเนาะค่ะเนาะ ถืกไทยแล้วก็ขอให้ไปถืกเอ้ยถืกลาวแล้วก็ขอให้ไปถืกเลขไทยอีกเด้อทุกคน สำหรับไลฟ์นี้ก็ขอตัวลงไลฟ์แล้วขอบคุณค่ะบ๊ายบายไปแล้วหาหม้องลงเด้อบาดนี้ <laughs>